ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ได้ได้ได้ช่วยหน่อยบอส
กำลังไปกำลังไป
ขอโทษครับ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
เป็นโชคชะตาหรือความตั้งใจ ที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ๆแต่ฉันคิดว่ามันถูกแล้วไงถ้าเราได้รักกัน ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็คง
เราเอาอันนี้มาทำหรือเปล่าแบบเป็น flowchart อะ ซื้อกระดาษมาทำใช่แบ่งกันเอองั้นพรุ่งนี้เราค่อยมาทำเนาะวันนี้แบบพวกเขาเรียนพิเศษเอาพวกมึงเรียนกันกี่โมง เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปแล้วเนี่ยแป๊บเดียวแม่โทรมา ฮัลโหลแม่ ฮะ อ๋ออยู่ข้างล่างแล้วเหรอโอเค ไปส่งเพื่อนด้วยนะโอเคค่ะ เฮ้ยแม่กูโทรมาแล้วอ่ะ ข้างล่างอะเดี๋ยวไป บ๊ายบาย ไปไปตรงนี้ไหมเดี๋ยวไม่มาหรอ
น้ำตาลฟังเพลงนี้กับพี่ไหม
ได้สิ
เธอจะไม่ให้หลงให้ได้ยังไงฉันน่ารักจะตายไปเธอคงจะมีใครต่อใครที่แอบชอบเธอ
น้ำตาลให้พี่ไปส่งไหม
ได้ค่ะ
แต่ว่าพี่ต้องกลับไปเอาของที่หอก่อนนะน้ำตาลไปด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
ค่ะ
น้ำตาลพี่มีอะไรจะบอก
อะไรคะพี่ม่อน
พี่ขอนะ
มันมันจะดีเหรอคะ
ไม่เป็นไรหรอกแค่ครั้งเดียวเอง
เอ๊ะ นี่ก็เลยมาสิบวันแล้วนะ ทำไมประจำเดือนยังไม่มาอีก หรือว่า พี่ม่อน มาหาหนูได้ไหม มีเรื่องสำคัญจะบอก พี่ม่อน หนูมีเรื่องสำคัญจะบอก
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพี่จะรับผิดชอบเอง
แม่ หนูมีเรื่องจะบอก แต่แม่สัญญากับหนูได้ไหม ว่าแม่จะไม่โกรธหนู สิ่งที่หนูทำลงไป มันผิดพลาดมาก หนูขอโทษค่ะ
แม่จะบอกอะไรให้นะ ไม่มีใครจะโกรธลูกตัวเองได้ลงหรอก ไม่มีแม่คนไหนที่ไม่รักลูก ไม่ว่าลูกจะเจอเรื่องราวดีร้ายขนาดไหนน่ะ แม่ก็ยังอยู่ตรงนี้ จะคอยอยู่ข้างๆลูกแบบนี้ไปเรื่อยๆ คนเราน่ะ อายุยังน้อย เรามีโอกาสให้ผิดพลาดมากมาย แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว เราก็จะทำมันให้ดีที่สุดนะ แล้วหนูเป็นอะไรล่ะลูก
คือ หนูท้อง
ไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวแม่จะช่วยเลี้ยงหลานคนนี้ให้เป็นคนดีของสังคมเอง
ขอโทษแทนลูกชายด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ก็ผิดด้วยกันทั้งสองฝ่าย แต่เมื่อปัญหามันเกิดขึ้นมาแล้ว เราก็ช่วยกันแก้ไขให้มันดีที่สุดก็พอค่ะ
งั้นเราสองครอบครัวมาทำให้เด็กคนนี้เป็นคนดีของสังคมกันเถอะ
คุณครูคะ จ้ะ
คือหนูมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูค่ะ
เชิญนั่งจ้ะ
คือหนูมีเรื่องที่จะปรึกษาคุณครู มันเป็นเรื่องที่หนูค่อนข้างจะหนักใจมากแล้วก็ เป็นมันเป็นเรื่องที่กระทบต่อผลการเรียนของหนูมากค่ะ
ไม่เป็นไรค่อยๆพูดนะครูอยู่ตรงนี้ข้างๆหนู
คือ
ครูเอาใจช่วยพูดออกมาเลยว่ามีเรื่องอะไร
คือ หนูท้องค่ะ
ท้อง หนูรู้ตัวว่าท้องตอนไหนจ๊ะ
ประจำเดือนหนูไม่มาหลายอาทิตย์แล้วค่ะ ก็เลยไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาก็เลยรู้ว่าท้องค่ะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่รู้เรื่องนี้หรือเปล่า
คุณพ่อคุณพ่อคุณแม่รับรู้เรื่องนี้นะคะ ท่านก็ ยอมรับฟังแล้วก็ท่านก็ให้อภัยค่ะ
น้ำตาล น้ำตาลฟังครูนะ ระบบกระทรวงศึกษาเนี่ยได้เผยข้อมูลว่ามีคุณแม่วัยใส ที่เขาเนี่ย คลอดเด็กออกมาโดยที่ไม่พร้อมประมาณปีละหกแสนถึงเจ็ดแสนคน แล้วก็มีคุณแม่วัยใสที่ไม่สามารถเลี้ยงดูลูกของตัวเองได้ ให้เติบโตมาอย่างดี ให้เติบโตมามีการศึกษาที่ดีพอ ประมาณหนึ่งแสนคนต่อปี การที่น้ำตาลเนี่ยได้บอกคุณแม่กับคุณพ่อ ว่าตัวเองพลาด ตัวเองท้อง แล้วคุณพ่อคุณแม่ยอมรับและเข้าใจในจุดจุดนั้น คุณครูถือว่ามันเป็นอะไรที่โชคดีมากเลยนะ น้ำตาลคิดว่า น้ำตาลจะทำยังไงต่อไปจ๊ะ
หนูคิดว่าการเรียนของหนูนั้นอยากจะเรียนต่อแต่ว่า หนูก็ต้องทนฟังคำพูดของคนในโรงเรียนที่ต้องพูดว่าอุ้มท้องมาเรียน หนูควรจะทำยังไงดีคะระหว่างเรียนต่อกับ drop ไปเลย
น้ำตาลหมายถึงการหยุดเรียนใช่ไหม ถ้าสำหรับครู ตัวครูแนะนำให้น้ำตาลหยุดเรียน หรือว่า drop เรียนนั่นแหละ การที่น้ำตาลหยุดเรียนหรือ drop เรียนเนี่ยหมายความว่าในระหว่างที่น้ำตาลท้อง น้ำตาลสามารถหยุด พอกำหนดคลอดปุ๊บ แล้วน้ำตาลเลี้ยงลูกอยู่บ้าน สักกี่เดือนก็ได้แล้วแต่น้ำตาลอยากจะหยุดอยู่ที่นั่นเพื่อเลี้ยงลูกของตัวเอง แล้วพอเมื่อไหร่ที่น้ำตาลพร้อม พร้อมที่จะกลับมาเรียน ครูเชื่อว่าน้ำตาลกลับมาได้นะ โรงเรียนของเราไม่มีกฎห้าห้ามให้คนที่เคยท้องไม่มาเรียนได้ น้ำตาลมาเรียนได้จ้ะ
คือหนูอยากเรียนต่อเพราะว่าจะได้อาวุธการศึกษาจบม หก ไป สมัครงานหรือว่าถ้าเกิดหนูคลอดแล้วหนูจะ เอาไปเรียนต่อใน ระดับอุดมศึกษาเนี่ยค่ะหนู สามารถเรียนต่อได้ค่ะ
ได้น้ำตาลได้ครูเชื่อว่าตัวเธอทำได้อยู่แล้ว ถ้าเธอมีความพยายามแล้วก็มีความกล้า มีความมั่นใจมากพอที่จะมาเรียน แล้วก็อยากให้ตัวเองมีอนาคตที่สดใส ครูเชื่อว่าน้ำตาลทำได้ แล้วครูก็จะคอยดูแลน้ำตาลอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็ตาม ครูกับน้ำตาลจะผ่านไปด้วยกันโอเคไหม
โอเคค่ะ หนู
ถ้ามีเรื่องอะไรก็บอกครูได้เสมอ ครูจะอยู่ตรงนี้แหละ ครูจะไม่ไปไหนหรอกนะ เราจะผ่านไปด้วยกันโอเคไหม โอเค โอเค
หนูขอบคุณครูมากเลยนะคะ
จ้ะ ไม่เป็นไรมา มา มากอดกันนะ เออ
ใจฉันมีแต่
อ้าว
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจ จะอย่างไรไม่แปรหรือไทยเป็น
แต่แม่อย่าโกรธหนูนะ สิ่งที่หนูทำลงไป มันผิดพลาดอย่างมาก หนูขอโทษนะ
ต่อให้ดินฟ้าพังทลาย
ไม่มีแม่ที่ไหนโกรธ
อีคิมมันยิ้ม
ล่มสลายฉันนี้ไม่หวั่นไม่มีวันฉันจะผันแปรจิตใจ
ได้ ให้เติบโตมาแข็งแรง เติบโตมามีความรู้ ได้รับการศึกษาที่ดีประมาณหนึ่งแสนกว่าคน
ใจสองเรา รักรอกัน
การที่น้ำตาลมีคุณพ่อคุณแม่
ฟ้าดินทลายไป
ที่
เราถึงกัน มั่นหรือไทย ไม่มีใครรู้ใจเท่าเรา
นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวไกล
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจ จะอย่างไรไม่มีวันคลายใจกัน